ขอบคุณนะคะพิธีกรจากห้องส่งนะคะเรามาอยู่ในช่วงต่อปากต่อคำต่อยอดธุรกิจช่วงนี้คืออะไรก็คือดิฉันนะคะและน้องๆจาก GMMTV อีกหลายคนนะคะก็จะเป็นตัวแทนช่วยอุดหนุนแล้วก็ส่งกำลังใจเรานะคะจะแบ่งเป็นย่านๆต่างๆในกรุงเทพส่วนดิฉันเลือกที่จะมาแถวชุมชนตลาดน้อยนะคะเยาวราชตรงนี้เอง อันนี้ร้านกรีนเบคนะคุณผู้ชมไฮไลท์ของเขาก็คือเค้กกล้วยหอมตอนนี้เป็นยังไงบ้างการค้าการขาย
ก็พยายามขายออนไลน์ลงจะไปในแอปแล้วก็เพิ่งปิ๊งไอเดียใหม่ <laughs> บริการ drive thru ของที่ร้าน พอลูกค้ามาถึงปุ๊บลูกค้าจะจอดแล้วก็ปิ้นปิ้นเราก็วิ่งลงไป
เลิศงั้นคุณลงของดิฉันมานะคะและคิดราคามานะคะ
ค่ะ ได้เลย
เรารู้ว่าณสถานการณ์แบบนี้นะคะพี่ๆผู้ประกอบการธุรกิจทั้งหลายรายเล็กรายน้อยรายย่อยเนี่ยก็ล้วนแต่ได้รับผลกระทบเหล่านี้ทั้งสิ้นก็คือยอดขายตกคนซื้อไม่ค่อยมีเพราะว่าทุกคนก็ work from home แล้วก็พยายามที่จะอยู่ที่บ้านกันนะคะตอนนี้นะคะที่เราจะช่วยผู้ประกอบการเหล่านี้ได้อย่างหนึ่งก็คือช่องทางการสั่งออนไลน์ Delivery หาของหวาน สวัสดีค่ะช่วงนี้เป็นยังไงคะขายดีไหมอ่ะ
พอได้ค่ะลูกค้า
สมมุติว่าไม่สะดวกมาซื้อเองเราสามารถซื้อทางไหนได้ไหมสั่งได้ไหม
สั่งได้ค่ะได้หมดเลย
อ๋อก็คือแอป Delivery ทั้งหลายก็ได้หมดมีเพจหรือมีอะไรไหม
มีค่ะ
ใช้ชื่อเพจว่าอะไรคะ
กล้วยปิ้งสายสุวรรณค่ะ
กล้วยปิ้งสายสุวรรณของหนูใส่กล่อง2กล่องเอาแบบไม่ต้องนิ่มมากนะคะเอาแบบกลางๆขอบคุณนะคะส่งกำลังใจให้นะคะสู้ๆขอให้ขายดีๆนะคะ อุ้ยดีจังเลยอ่ะให้ฉันชิมกินยังไงดีนะ ไม่ได้การที่แบบ กระเทยถือกล้วยไว้เฉยๆอย่างเงี้ยมันก็แบบเฮ้ยภาพมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะแต่ว่าแบบมันก็ได้อยู่นะ สวัสดีค่ะส้มขายยังไงอะคะ
ร้อยหนึ่ง80ค่ะ
เหรอหนูเอาโลนึงได้ไหมเลือกให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
วันนี้มากขามันไม่ก็ดี พี่ต้องมา พี่ต้องมามาชิมมาด้วย
อุ้ย ช่วงนี้เป็นไงบ้างคะขายดีไหมอะ
ขายแล้วก็ไม่ออกอ่ะเนี่ย
คนน้อยใช่ไหม
ปีนี้ขายไม่ได้เลยอ่ะ
ส่งกำลังใจให้นะคะขอให้ขายดีๆนะคะสู้กันนะคะขอบคุณค่ะ ประทับใจอาม่าสุดนะม่าเรียกฉันว่าพี่ด้วยแหละม่ารู้ได้ยังไงอะว่าฉันอยู่มาก่อนงงมากเลยอะงงจังเลย แวะซื้อขนมเบื้องคุณพี่จ๋าขนมเบื้องค่ะคุณพี่เอาปนกันนะคะ10 อันช่วงนี้เป็นไงขายดีไหมคะ หรอปกติคุณพี่ขายอยู่แถวไหนบ้าง ก็คือวนรอบตลาดน้อยอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่เนาะคุณพี่เนาะก็ค่อยๆสู้กันไปเนาะคุณพี่ส่งกำลังใจให้นะคะขอให้ขายดีๆนะขอบคุณนะคะ นี่แค่ย่านแรกนะคะของดิฉันก็คือตลาดน้อย ยังมีอีกหลายย่านในกรุงเทพ เดี๋ยวให้คนอื่นๆพาไปดูว่ามีอะไรน่าอร่อยหรือน่าสนใจหรือน่าซื้อน่าช็อปแล้วเอามาเปียกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับเจนนี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปหาซื้อนะคะ อาหารทานกันนะคะ เพราะว่าอยากจะพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าด้วยปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง คุณลุงซื้อไอติมได้ไหมคะ ใส่เครื่องทุกอย่างเลย เท่าไหร่คะ20 บาทขายดีไหมคุณลุงช่วงนี้ เงียบๆหรอก วันนี้หนูเปิดประเดิมแล้วก็คือยอดขาย5 ล้านนะ ขอบคุณค่ะ ขายดีค่ะคุณลุง คุณพี่สวัสดีค่ะ คุณพี่หนูเอาโอนตินเย็นหนึ่ง คุณพี่รับเช่าพระเหมาพระด้วยเหรอ วิธีการดูพระว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่าอย่างนี้มันดูยังไงอะคุณพี่ อ๋อ พระเอกอย่างเงี้ยพระเอกแพงป่ะหนูอยากซื้อ <laughs> เฮ้ยพระเอกแพงอ่ะอยากซื้อ เป็นกำลังใจให้คุณพี่นะ ร้านที่เคยมาซื้อก็คือร้านชีสเค้กร้านซันนี่เฟเวอร์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ๊ยแต่แล้วดี กินแล้วลืมเลย
แล้วก็เรากินแล้วพี่ก็ลืมโนลาไปเจอสาวโนบาสาวโนลาเลยถอย
โอ๊ยเธอมันอร่อยมาก โอ๊ยคุณพี่ขายดีป่ะช่วงนี้
ก็หนูก็โดนกระทบนิดหน่อยค่ะพี่
จริงเหรอ ถ้าคนอื่นใช้วิธีโทรมาสั่งแล้วแบบขับรถมารับมีได้ใช่ไหมคะ ไม่จำเป็นต้อง Delivery อย่างเดียว
ใช่ใช่ค่ะมารับหน้าร้านก็ได้ใช่
ใช่ คนก็ปรับตัวใช่ไหมคุณพี่ปรับตัวก็คือเปลี่ยนจากใส่ชุดเดรสเป็นใส่กางเกงขาสั้นแบบลุยๆอย่างนี้หรอคุณพี่
ใช่ใช่
ไม่ใช่คนละปรับตัวเนาะ ขอให้ เขาเรียกไงสถานการณ์นี้ผ่านพ้นไปได้เร็ว
ได้ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ กินบนรถเดี๋ยวก็ไปขี้รถบนหลังคา นั่นมันกินบนเรือน คุณพี่สวัสดีค่ะ คุณพี่ไก่ทอดหาดใหญ่เหรอคุณพี่
ไก่ทอดบางลำพูค่ะ
บางลำพูอ่ะคุณพี่ขายดีไหมคะ แล้วถ้าไม่มีโควิดมันไหนมันจะขายดีกว่ากันคุณพี่ หูแล้วราคาวันนี้ลด 50% ไหมคุณพี่ <laughs> คุณพี่ยิงแอดในออนไลน์ด้วยเหรอ
ไม่หนูขายกางเกง
อ๋อขายกางเกงด้วยเหรอ
งานอยู่ขาย
เอาเหรอไอที่ทอดนี่คือกางเกงเหรอคะ สวัสดีค่ะแม่
โอ้ยเพิ่งเคยเจอคน
เพิ่งเคยเจอคนเหรอ ยอดขายเป็นไงบ้างหนูบินแรกปะเนี่ย
วายเขานะ
เฮ้ยหนูคนแรกเหรอ เฮ้ย
จริง
เดี๋ยวนะ ตอนนี้คือ 4:30หนูคนแรกเลยเหรอ ไม่นะแล้วเทียบกับตอนไม่มีโควิดอ่ะ
โอ้ยจะไปเที่ยวกันทำไมเราจะร้องไห้
อุ้ย
คนละเรื่องกันเลย
พอเขาปิดไม่ให้นั่งในร้านอ่ะ เราไม่ปรับเปลี่ยนอาหารจากกับแก้มเป็นแบบอาหารแบบหนักๆเหรอ
กูเปลี่ยนยันน้ำปลาค่ะ กูขายยันน้ำปลายันมาเสื้อผ้าไก่ย่างกูปรับทุกอย่าง
<laughs> เห็นเราตลกกันเนี้ยร้องไห้เหมือนกันนะ
ซึมเนี่ยมีแว่นบังนะ
<laughs> ซื้อของมาได้เยอะมากเลยนี่ อยากจะโชว์นี่ ดีเหมือนกันนะการออกแบบขับรถออกมาซื้อแบบออกมาดูปัญหาที่เกิดขึ้นให้เห็นกับตาอะไรอย่างเงี้ยจะได้เห็นว่าแบบปัญหาที่มันมีอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างหนักหนาสาหัสแค่ไหนคือถ้าช่วยกันได้ก็เราอยากให้ออกมาช่วยกันอุดหนุนเนาะเข้าใจก็ได้ให้กำลังใจทุกร้านด้วยสู้ๆนะคะ ทุกๆคน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ มุก วรนิษฐ์นะคะ วันนี้นะคะจะมาตะเวนกินย่านโชคชัย4กันค่ะ บรรยากาศมันคึกคักน้อยลงเยอะมาก ทีเนี้ยพวกร้านอาหารอ่ะก็อาจจะอยู่ไม่ค่อยได้อ่ะ เอาจริง ๆ แล้วมุกก็อยากให้ทุกคนอ่ะช่วยอุดหนุนเขานะ แต่ว่าเราก็ต้องอุดหนุนแบบที่เราเองก็ปลอดภัยด้วยค่ะ โอเค เมื่อกี้เห็นร้านตั้งฮกกี่นะคะ อยู่ตรงโชคชัย4ซอย60นะคะ ก็เดี๋ยวมุกสั่งบะหมี่หมูกรอบค่ะ เพราะว่าอย่างเราก็ต้องกินหมูกรอบแน่นอน นี่ได้มาแล้วนะคะทุกคน อร่อยเฮ้ยร้านนี้ไม่เคยกิน อร่อยมากเด็ดจริง ขอแวะตรงนี้ค่ะ ขายยังไงจ๊ะ ทุกอย่าง10 บาท เอาไข่จ้ะ เอาเกี๊ยวอันนึงจ้ะ เอาปลาหมึกกับปลาระเบิดจ้ะ อุ้ย เอาไก่ไส้กรอกไก่ชีสด้วยจ้ะ สู้ๆนะคะ เดี๋ยวไว้มาอุดหนุนอีกค่ะ ล้างมือก่อน เกี๊ยวจ้า เกี๊ยวกรอบมาก เห็นร้านชาอยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราสั่งชาร้านนี้เลยดีไหมคะ ดีงามมาก เหมาะสำหรับกินกับทุกอย่างตรงที่นี้ ไป เดี๋ยวเราไปหาอย่างอื่นกินกันดีกว่า ซาลาเปาแม่ยายนี่ไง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  สวัสดีค่ะ หมูสับ1ครีม1จ้ะ เย้ นี่จะเปิดไส้ให้ทุกคนดูนะคะ นี่ อร่อยมาก โอ้ปาด จอดนี่เลยค่ะ จอดร้านเคฟนะคะ มาโชคชัย4ต้องกินเคฟนะคะ นี่ค่ะได้มาแล้วนะคะไส้ทะลักบราวนี่นูเทลล่ากล้วยค่ะอันนี้70 บาทนะคะ กิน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  นี่เอาว่าเราแวะร้านนี้ดีกว่าค่ะร้านปังจ้าจ๋านะคะเป็นร้านขนมปังสวัสดีค่ะ อ๋อขอบคุณ เขาชมว่าหนูสวย <laughs> โอเคกันเหมาไม่ใช่ เอาเนยสดจ้ะแฮมชีสเอาไส้เผือกจ้ะคัสตาร์ดไข่ก็ได้ค่ะ ดี โอเคค่ะอร่อยมากๆคิดว่าหลายๆคนเนี่ยถ้าแบบไม่ได้อยู่แถวนี้อ่ะก็ควรที่จะมาโดนซะหน่อยก็มากันนะคะ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับเฟยภัทรเอกแสงกุลนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ location ของเรานะฮะอยู่ใน The Scene Town in Town แล้วก็เราจะเข้าไปที่ร้านใจเยาวราชซึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว สวัสดีครับเอาเหมือนเดิมเหมือนเดิมของเฟยคืออะไรบอกหน่อย
บะหมี่แห้งเป็ดพิเศษราดน้ำเป็ดเยอะๆครับ
นี่ ถูกต้อง นี่นะครับนี่ดูเป็ดดินะ อร่อยจริงสุดยอดสำหรับร้านแรกนะครับใจเยาวราชไปเดี๋ยวตามไป ต่อไปเป็นแรงต่อไปเป็นแกงร้านแห่การแรงแห่ร้านแกงแห่ถูกแล้ว อ่ะต่อไปนะครับเรามากินที่ร้านเคอรี่เบย์นะฮะเป็นข้าวแกงกะหรี่นะครับ โอเคครับตอนนี้เราได้ข้าวแกงกะหรี่มาแล้วเรียบร้อยข้าวแกงกะหรี่คัตสึหมูไส้ชีสนะครับในนี้ก็จะมาเป็นโอ้โห บ้ามันให้อย่างเยอะ โอ้โหอ่ะชีสเยอะไม่เยอะอ่ะเอาว่ากันไป ดีมาก อร่อยเลย ปิงซิมอีเอาทับทิมกรอบลูกชีสเฉาก๊วยครับ3อย่างได้ไหมโอเคขอบคุณมากครับสู้ๆครับพี่
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สู้ๆครับ โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราจะลงไปซื้อราดหน้าพาราเมานะครับผม สวัสดีครับสั่งอาหารหน่อยครับเส้นใหญ่ห่อไข่พิเศษครับช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ
แย่
แย่เลยเหรอครับ
แย่ขนาดขายถูกยังแย่เลยค่ะ
สั่งงี้เราสั่งยังไงครับถ้า delivery
ส่งฟรีค่ะในทาวน์อินทาวน์
ในทาวน์อินทาวน์ส่งฟรีแล้วเบอร์ล่ะครับ
ใช่ค่ะ เบอร์โทรหน้าร้านได้เลยค่ะโทรฟรีได้เลย
เบอร์โทรหน้าร้านนี้
ใช่ค่ะ
0645960012 LINE MAN โรบินฮูดวงใน
ค่ะ
search ราดหน้าพาราเมาท์ทาวน์อินทาวน์เจอเลย
ใช่ค่ะ เจอเลยค่ะ
โอเคนี่นะครับราดหน้านะฮะ ดูไข่กับเส้นเนี่ย โคตรดีของดีใครชอบกินราดหน้าเส้นใหญ่นะครับหรือผัดซีอิ๊วหรือเขามีข้าวขาหมูข้าวผัดปูอะไรนะฮะไปโดนกันได้เลยวันนี้เดี๋ยวช่วยกันได้แค่นี้รอบหน้าถ้ามีโอกาสเราจะมาช่วยกันอีกนะครับผมวันนี้เฟยภัทรขอลาไปก่อนปิดกันด้วยราดหน้าพาราเมาเจอกันบ๊ายบาย
สวัสดีครับจอร์จเองนะครับกับต่อปากต่อคำต่อยอดธุรกิจนะครับแถวสามย่านบรรทัดทองนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่เมนูที่แนะนำครับขอสักเมนูหนึ่งครับผม
ก็มี โบยำครับ
แล้วช่วงนี้แบบนั่งร้านไม่ได้เนี่ยครับมีคนมาสั่งเยอะไหมครับ
ก็ตกลงเยอะเหมือนกัน
อ๋อแต่ก็ยังสู้กันไปเรื่อยๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับโอเคขอเย็นตาโฟบะหมี่เผ็ดน้อยมากๆเลยครับ
ก็ติดตามผลงานพี่อยู่เหมือนกัน
อ๋อขอบคุณครับเรื่องอะไรเรื่องอะไร
ที่เล่นกับพี่นุ่นน่ะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ขอบคุณมากครับเขาติดตามโอ้โห ต้องไกลขนาดไหนเนี่ยเขาติด <laughs> เรียบร้อยครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานเล่นดีกว่าเหมือนมันจะมีร้านขนมหวานร้านอะไรพวกนี้เต็มเลยนะแถวเนี้ย นี่แมนโตเกียวแลนด์เนี่ยมันดู take away ได้อะ ลุย สวัสดีครับเอานูเทลล่าฝอยทองครับกับเนยถั่วฝอยทองแล้วก็จัมโบ้ชีสโรเวอร์หนึ่ง ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับเรียบร้อย อือหือ อร่อยมาก เนยถั่วฝอยทองครับ คุณมีคนบอกนะว่าผมเนี่ยอาจจะพูดไม่เก่งแต่กินแล้วดูอร่อยมากมีคนเคยชมมากินอะไรก็อร่อย ร้อนร้อน
ร้อน
อร่อย พี่ครับคุยได้ไหมครับพี่
ได้ครับผม
เป็นไงบ้างครับตอนนี้
เงียบๆอะพี่เงียบแล้วมันนานๆมาทีอย่างเงี้ยกว่าจะได้ออเดอร์นึงก็ ต้องใช้ความอดทน
เราเองก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเพราะว่า
ตัวเองด้วยครับต้อง save ครับพี่
ใช่ save ตัวเอง save ลูกค้า save ตัวเจ้าของร้านด้วยใช่ไหมครับ
อย่างเงี้ยครับพี่
ครับ
พวกนี้เลยครับ
ดีแล้วครับพี่เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ตอนแรกเข้าใจว่าออเดอร์มันต้องเพิ่มเยอะขึ้นแน่ๆเลยเพราะว่าพอคนอยู่บ้านกันส่วนใหญ่ปุ๊บก็ต้องสั่งมันไม่ได้จริงเสมอไปเนาะถ้าสมมติเราสั่ง Delivery อะไรเงี้ยการที่เราแบบยิ้มให้เขาคุยกับเขาดีๆอะไรเงี้ยพูดขอบคุณครับมันสร้างความรู้สึกดีๆให้เขาได้เลยสมมติว่าวันนี้เขาโดน cancel ออเดอร์นู่นนี่นั่นมาเรื่องเล็กแค่นี้ผมว่ามันช่วยได้เยอะเลยครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยกับ 5 คนนะครับ 5 ย่านกับต่อปากต่อคำต่อยอดธุรกิจนะครับ เท่าที่ผมไปดูมาวันนี้ทำให้ได้เห็นว่าธุรกิจรายย่อยที่ได้รับผลเขากำลังทำงานหนักกันมาก แล้ว เราสามารถไปช่วยเขาได้ก็คือไปอุดหนุนเท่าที่เราสามารถทำได้นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือเราต้องใส่แมสรักษาระยะห่างทำตามกฎระเบียบยังไงก็ตัวจอสแล้วก็นักแสดงทีมงาน GMM ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆคนที่กำลังสู้กำลังทำงานไปด้วยกันนะครับ ก็กลับไปที่สตูดิโอนะครับ เจอกันครับ